สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตั๊ก ศิริพรแจงชัดๆการทำบุญบังคับไม่ได้ขอช่วยที่เดือดร้อนจริงๆทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับนักร้องเสียงดีตั๊ก ศิริพรแต่ไม่รู้ว่าใครไปดราม่าใส่เจ้าตัวถึงออกมาชี้แจงเรื่องการทำบุญของตนเองว่าพี่ตั๊กคิดเสมอว่าการทำบุญทำทานกับทางวัดหรือการช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้เดือดร้อนพี่จะทำหมดแต่ก่อนจะทำพี่ก็จะตรวจตราดูก่อนว่าวัดนั้นเดือดร้อนจริงๆไหมหรือคนคนนั้นเดือดร้อนจริงหรือเปล่าเพราะสมัยนี้มิจฉาชีพก็เยอะเราเลยต้องรอบคอบค่ะและตัวพี่เองก็พูดเสมอนะคะว่าการที่เราจะทำบุญหรือช่วยเหลือใครถ้าเราทำแล้วตัวเราไม่เดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนพี่ก็จะทำค่ะที่ออกมาพูดเพราะบางคนไม่เข้าใจคิดว่าพี่ทำบุญแต่กับทางวัดพี่ทำหมดแหละค่ะไม่ว่าวัดหรือผู้คนเพราะครอบครัวพี่ก็มีกองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ไว้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอยู่แล้วตั้งมาเกือบ3ปีช่วยไป400กว่ารายแล้วแต่ละรายก็เดือดร้อนแตกต่างกันไปหรือแม้แต่สถานการณ์โควิดทางเราก็บริจาคช่วยโรงพยาบาลไปเหมือนกันค่ะจึงขอแจ้งมาให้ทุกคนได้รับทราบนะคะจะได้เข้าใจค่ะและการทำบุญเราไปบังคับใครไม่ได้นะคะถ้าเขาอยากทำเดี๋ยวเขาทำกันเองด้วยใจศรัทธาเพียงแต่บางทีเราเป็นสะพานบุญให้เท่านั้นเองค่ะใครทำก็อนุโมทนาด้วยนะคะใครไม่ทำหรือไม่มีทุนเพียงแค่ส่งใจมาก็ได้บุญเหมือนกันความสุขทางใจเนาะทำบุญหรือช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนทำแล้วมีความสุขทางใจก็ทำไปค่ะพี่ก็จะทำเท่าที่พี่ไหวค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ